ใครจะไปยกมือขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะฝนจะพาทุกคนนะคะ ไปชมสวนโกโก้ของครูโอนะคะ ที่บ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะ สวนโกโก้ของครูโอนะคะ เป็นสวนโกโก้ที่ผสมผสานนะคะ รวมไปหมดเลยนะคะ ทั้งการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะขุดหนึ่งหลุมปลูกให้มันได้สิบอย่างนะคะ โหยสวนนี้มีครบหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์วิโรจน์นะคะ เทียนสีม่วงค่ะ ก็จะพาทุกคนไปชมกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์วิโรจน์ได้มาเยี่ยมชมสวนของครูโอนะครับ ที่บ้านด่านนาขามนะครับ แปลงนี้อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ปลูก เอ่อ ที่ปลูกในที่เนินนะครับ นะที่เนินนะครับ ปลูกได้ถึงปียังครับเนี่ย ยังไม่ถึงปีเลยต้นสูงยาวขนาดนี้นะครับ นะ เห็นไหมครับ ขนาดหน้าดินเขาขุดออกไปแล้วนะครับ ต้นโกโก้ก็สามารถงามได้นะครับ นะ เขาขุดหน้าดินออกไปดูสิครับขุดหน้าดินไปเนี่ย มาปลูกโกโก้ยังงามขนาดนี้นะครับ เริ่มแรกก็ใช้ปุ๋ย สิบหกแปดแปดนะครับ ต้นละหนึ่งช้อนนะครับ ใส่ห่างโคนต้นนะครับถ้าใกล้โคนต้นเมื่อไหร่ ใบก็จะไหม้นะครับ สิบหกแปดแปดไปช่วยกระตุ้นการแตกรากโกโก้นะครับ นี่คือสวนบ้านด่านนาขามนะครับตำบลด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นะครับ ปลูกประมาณห้าร้อยต้นนะครับแนะนำให้เสริมหมากลงไปนะครับเสริมลงไปตรงกลางเนี่ยครับ นะครับเสริมหมากเสริมกล้วยลงไป พืชผักสวนครัวนะครับพริก นะครับ นะครับพริกก็อย่างดกเลยครับนะ นะครับต้นพริก ต้นทุเรียนนะครับ เขายังมีพืชผักสวนครัวอีกเต็มสวนไปหมดเลยนะครับ ถั่วฝักยาว พริก พริกอย่างดกเลยครับนะ นี่คือสวนอีกสวนหนึ่งที่เกษตรกรเนี่ย ใช้น้ำหมักพ่นนะครับไม่มียาไม่มีสารยาฆ่าแมลงเลยพริกเขาก็เย็นมาก็เก็บพริกเก็บมะเขือถั่วฝักยาวนะผัก นะ เห็นไหมครับสวนครูโอครบเลย นะครับ เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ปลอดสารพิษ นะครับ นะด้านบนเขาก็ปลูกผัก นะ เห็นไหมครับ คุณแม่ก็เก็บผักให้วันนี้จะ กินผักให้ท้องกลางเลยวันนี้ นะครับ นะ คุณพ่อคุณแม่ท่านขยันมากนะครับของครูโอ เก็บ <laughs> มะเขือพวงให้อีกนะฮะ หาเนื้อไปแกงมะเขือพวงกินเอา <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเออเออ เนี่ย มาดูมาดูผักก่อนนะนะดูผักที่คุณแม่โอเก็บให้ดู เนี่ยครับเต็มเต็มตะกร้าเลยครับ นะครับผมก็จะเอาสะระแหน่กับ ผักไผ่ไปปลูกอีก นะครับสวยงามมากครับนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคุณแม่เขาขยันคุณพ่อขยัน นี่แหละครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาทำเกษตร ลูกก็จะต้องออกมาอยู่เกษตรถึงเป็นครูบาอาจารย์บ้านปลายชีวิต ก็ต้องมาอยู่เกษตรตอนนี้ครูโอเขามาใส่ปุ๋ยเองนะครับนะ เสาร์อาทิตย์เขาก็มาเขาจะมาดูแลสวนเขา นะครับ เกือบปีอาจารย์โรจน์ไม่ได้ตั้งแต่ต้นกล้ามาลงอาจารย์โรจน์ไม่มีเวลาได้มาเลยนะครับวันนี้ติดตามจนถึงที่เลย นะครับ คราวนี้ก็จะลงปักหมุดว่าทั่วประเทศถ้าใครผ่านมาตรงนี้ให้แวะดูสวนครูโอได้เลย นะครับเป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่ ชาวอุตรดิตถ์หรือจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ นะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ